คือบ้านห้วยโทน นี่แม่น้ำมาบรรจบพบกันสองสายเอานู่นแม่น้ำอะไรไม่รู้ แต่นี่คือแม่น้ำว้า ต้องถามคนหน่อยว่า แต่เขาไม่มีการหาปลาเพราะเขาจะอนุรักษ์ไว้ค่ะ มาเที่ยวตอนนี้ปลายฝนต้นหนาวค่ะ สวยมาก เอฟ ซี เออปะสวัสดีค่ะปะมาสวัสดีค่ะสวัสดีโอโซนสะพานโอโซนปะเดินมาสิคะตาม Sook Sj มาวันนี้เราพามาเที่ยวสปัน ดูบรรยากาศสปันสวยมาก เดี๋ยวจะพาไปอีกเวลา โอ้โหคึกคักมากคนเยอะมากอยู่ที่สปันตอนเวลานี้ อันนี้น้ำอะไรนะลุง น้ำมางสวยมากค่ะ น้ำใสใสสะพานโอโซน น้ำมางนี่ขนาดฝนตกน้ำยังใสเลย ดูบรรยากาศ โอ้โห อันนี้คือหยุดยาวสามวันนะคะ เนี่ย ใครจะมา <laughs> รถติด ติดตั้งแต่หมู่บ้านยันท้ายกลางหมู่บ้านรถเยอะมาก ตอนนี้เรามาเที่ยวสะพานโอโซนก่อนค่ะ น้ำใสใสชื่นไหมคะ
เฮ้ยเนี่ยรถตู้ใครกำแพงเพชรเนี่ยสามเก้าสามห้าเนี่ย
เออ ดูซิใครมาเที่ยวตรงนี้ เอ้ยหน้ามันใสใสหอปีด้วงหน้ามันอย่างมาหมคุณหาทั้งที่มันเป็นหน้าฝน
ฝนแสดงฝนตกหมดหลายครับน้ำนี่มาจากน้ำตก
อ๋อเหรอ อันนี้มันมาจากน้ำตกเหรอ
เออบ้านนาต้นจันทร์อ่ะที่แรกก็แรกเนี่ยที่นัดเพื่อนนะจะเอานาต้นจันทร์หรือว่าจะเอาเขาค้อไอ้เพื่อนบอกอยากไปเขาค้อ
ตอนนี้เราไปเที่ยวสะพานกันก่อน สะพานใหม่ในหมู่บ้านอันนี้พาเที่ยวในหมู่บ้านสปัน อันนี้คือหมู่บ้านสปัน นี่ก็ตีภาคเหรอ
แม่นมาที่พักรถครับเดี๋ยวนี้
อืมโอ้ตีภาคเยอะแยะ สปัน สปัน ในหมู่บ้านค่ะ
ให้อ่านว่านั่งแท่น
นี่นี่ไงนี่เป็นโฮมสเตย์นะฟิวมาหมดนะ
อืม โอ้แม่น้ำสวย
ครับกำลังสร้างครับเอา
เออ ตะกี้เราอยู่สะพาน ตะกี้เราอยู่สะพานโอโซน
เป็นปลายน้ำของบ่อเกลือไหม มาจากบ่อเกลือไหม
ไม่อันนี้นี่คือคือน้ำว้าครับ
มันคนละแม่น้ำเลยนะคะ
อ๋อ
ครับแม่น้ำแม่น้ำน่านที่เรามาตอนเช้ามันจะไหลไปฝั่งโน้น ใช่ครับ
อันนี้แม่น้ำว้าค่ะแม่น้ำว้านี่ก็ผ่านแม่บ้าผ่าน
สมัยหมดเมษา
ผ่านกลางบ้านสปัน แม่น้ำว้าอีนอปีจ้วงเนาะ
ทำว่าครับ
แม่น้ำว้า ที่พักรีสอร์ทเยอะ
ที่ขวามือตอนนั้นเป็นแค่นาข้าวนะครับตอนนี้ไม่มีเหลือแล้ว ของควานซื้อหมดแล้ว
นี้เราก็พาแขกมาได้ นี่ก็สปา นี่ก็ที่พัก มีอ่างด้วย ที่พัก มาแช่น้ำไหม มันจะมีแม่น้ำว้า ผ่านแม่บ้าเออผ่านกลางบ้านเนาะพี่ด้วงเนาะ นู่นก็มีที่พัก โอ้โห มันลามขึ้นไปถึงพูนเลยเนาะ ใกล้
นั่นจะสั่งปิดแต่นั้นแต่นั้นน่าจะหลักเมินดู
ๆอ๋อที่ซังปิดนี่คือโซน
จะเมียดาว
ข้ามที่ห่างแป๊บเดียว
ครับ
แป๊บเดียว
นี่กลับมาทำใหม่นะ
สวยเลย โอ้นั่นที่พักนะถ้าจะแปลงเนาะ
สายบอก สายบอกนี่คือหนึ่งสองพัน
คืนละสองพัน
สามพัน
เรามาเที่ยวในหมู่บ้านสปัน
นั่นนะครับที่รถขึ้นไปเยอะๆนั่นคือ สุดหยุดเวลาคาเฟ่ใกล้ๆกับวัดนะครับ ดูลานจอดรถข้างบนยังเต็มเลยครับที่วัด
ได้ค่ะ ปลาถ้าจะเยอะเนาะ ไม่มีใครหาปลาเลยแฮะ
อนุรักษ์
อ๋อ อนุรักษ์ใช่ไหม
เด็กๆกลุ่มอนุรักษ์
อนุรักษ์ไว้ใช่ไหมปลา อันนี้ นี่สะพานแห่งที่สอง เมื่อกี้สะพานแห่งที่หนึ่งเมื่อกี้สะพานโอโซน
มีรถยังไม่ขยับ ถนนโล่งอยู่ไม่รู้ปล่อยขึ้นปล่อยลงไม่รู้นะ
สวยมากเลย ว้าว Sook Sj พามาเที่ยวหมู่บ้านสะปันจ้ะ สะปัน
คนบ้านห้วยโขนกับ
อ๋อ ห้วยโทน ไอ้แว่มนะ เออห้วยโทนก็น่าเอวนะ อันนี้คือแม่น้ำว้า อันนี้คือสะพาน
ถ่ายรูปคู่กับสะพานนี้ก่อน
ใช่
เที่ยวไปก่อน
ไปเป็นสะพานว้า
ดูด้านหลัง ด้านหลังสวยไหมลุง ด้านหลังสวยมาก นู่นคือหมู่บ้าน ห้วยโทนค่ะนู่น ตรงไปอีกห้วยโทน นู่น คือหยุดเวลาคาเฟ่ค่ะ อ่านบ๊ายบายนี่ เอฟ ซี ของเรา ผ่านกำแพงบ๊ายบายหน่อย เออเอาเอาไปได้เลยค่ะ ส่วนนู่นคือบ้านห้วยโทน นี่แม่น้ำมาบรรจบพบกันสองสายเอานู่นแม่น้ำอะไรไม่รู้ แต่นี่คือแม่น้ำว้า ต้องถามคนหน่อยว่า แต่เขาไม่มีการหาปลาเพราะเขาจะอนุรักษ์ไว้ค่ะ มาเที่ยวตอนนี้ปลายฝนต้นหนาวค่ะ สวยมาก เอฟ ซี ลองมาเที่ยวดู แค่มาเดินเล่นก็มีความสุขแล้วค่ะ อากาศดีดีเย็นเย็น แนะนำนะคะ มาเที่ยวช่วงนี้ก็หาเสื้อกันหนาวมาด้วย หาหมวกมาด้วย เพราะว่าข้างบนบางทีฝนก็ตก บางทีก็แดดก็ออก ร้อนๆหนาวๆบ้างเงี้ยค่ะ ร้อนๆหนาวๆบ้างเนี่ย เดี๋ยวลุงจะพาไป ข้างบนดูบรรยากาศ เออที่พักตรงสวยๆ เออเนี่ยแม่น้ำมันมาจากตรงไหน มันเป็นแม่น้ำสองสายเนาะลุงเนาะ
อืม
แล้วมันมาเจอกันตรงสะพานเนี่ย
น้ำว้ากับน้ำอะไรไม่รู้
น้ำว้ากับน้ำมางหรือเปล่า
น่าจะ
น่าจะน้ำมางเนาะ น้ำว้าและน้ำมางอย่างนี้เนาะ สวยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูป เดี๋ยวขึ้นบนดอยดีกว่า อืม อากาศดีดี กว้างเหมือนกันนะหมู่บ้านนี้เนาะ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เวลาเราเดินมา
น้ำมัน
อ่ะน้ำ
แม่นครับแม่นแม่นแม่นพูดน้ำมันเป็นยังไงเนี่ยน้ำว่า
อ๋อ น้ำแม่นมันก็น้ำว่ากับน้ำมังสองอันมาป้ากันมันก็ไปด้วง อ๋อ ก็ว่า นี่มาอีกแล้ว บรรยากาศ นาข้าว สะบัด โอ้เสียงมอไซค์ วัดสะปัน
ป้านั่งนู่นก็ได้นะ
วันนี้ได้ขึ้นมาไหว้พระบน สะปัน มาไหว้พระกันค่ะ
สังฆา ปริวารา ภิกขุสังฆัสสะ
โนชยามะ สาธุโนปันเต ทุกคนเดินลงมาก็จะลื่นนิดนึงนะจ๊ะ นี่วัดสวยมาก วัดสะปัน
โอ้
เตือเนื้อแต่ก็งามขนาดแบบ อ่าอ่าอ่า อ่ะถ่ายรูปกันไปถ่ายรูปกันไปโอ้โหมาถึงแล้วต้องเซลฟี่นิดนึงค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปมาลุงลุงลุงเข้ามา
ลุงค่ะเอาเอากล้องก็น่ากินค่ะ มีขนมอะไรดีเนาะ ไหนไหนเจ๊เอกหันหน้ามาสิ
เอ้ยกระถอน
เอาเอาหันหน้ามาสิมันมีราคาเท่าไหร่นะ
หกสิบบาท
เออ
เอ้ยหกสิบ
หกสิบบาท
คนหกสิบไม่ใช่
<laughs> อ๋อกระท้อนหกสิบหรือว่าคนหกสิบ
สิบ
<laughs>
หกหก
เออ
หกสิบ
คนคนยังไม่ถึงคนสามสิบกว่าอยู่เออ ตรงนี้ก็มีนี่คืออะไรเอ่ย เคบับไก่เคบับเนื้อเคบับผสมมิก อ๋อมีค่ะมีเคบับด้วย หิวก็กินเคบับได้ ลูกค้าเยอะไหมคะวันนี้ อันนี้เหรอร้อยหกสิบนี่
อันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบโอ้ทำไมเยอะจังใหญ่เบ้อเร่อเลย
เดี๋ยวลูกค้า
<laughs> เออเดี๋ยวลูกค้าไม่อิ่มข้าวอ่ะเดี๋ยวดูดูเคบับเนี่ย ร้อยยี่สิบ ใหญ่เบ้อเร่อเลย อยู่ที่หยุดเวลาคาเฟ่นะจ๊ะ เคบับที่สั่งอันนั้นให้ลุงที่ลองแซนด์วิชลุงหิว
อ๋อเอาให้ลุงกิน
ใช่
นี่แต่หน้าเนี่ย นี่ก็ขยับไปนี่นะ
สะพานรถติดค่ะที่เรามาสะพานนี้ละสะพานโอโซน มันก็คลาสสิกดีนะคะเนี่ยมามาทีไรก็ไม่เบื่อค่ะบ้านสะปัน
ครับได้แล้วทำไว้ผมนะ เต็มครับ นอนเถอะ
อันนี้กับว่าหมูเดียวกันเหมือนกับพี่ด้วย โอ้ย
มานี่มีรถตู้เวลานี่มีคนยาวมามันไปซื้อสักคนเนี่ย
เอาเหรอ ชอบดอกนี่ดอกเนี้ย อ่ะ เจอฝนนะคะ